เริ่ม
สวัสดีครับ หมอประกาศิตนะครับ หมอผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุครับ ครับ หมอมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ หมอมาที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับ ก็อยากเชิญชวนผู้สูงอายุนะครับ มาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย ก็รู้สึกว่าเขาเปิดกว้างให้กับผู้สูงอายุนะครับ คือวัยทำงานหรือว่าวัยอายุไม่ถึง 60 ปีเนี่ย ก็คือเสียค่าเข้าตามเรทปกติ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยฟรีนะครับ ฟรีไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ แล้วก็มีคนอำนวยความสะดวกอะไรให้นะครับ แล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ถนนหนทางก็สะดวกนะครับ ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยสูงอายุเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะให้เป็น privilege ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเสียค่าเข้าแบบครึ่งหนึ่งหรืออาจจะไม่เสียเงินเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุถ้าแบบเกษียณแล้วนะครับ อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดโลกกว้างสุขภาพจิตดีให้ออกมาท่องเที่ยวนะครับ สังคมเปิดกว้างให้ท่องเที่ยว ค่าใช้จ่ายก็ประหยัดกว่าคนอื่น ค่าเข้าอะไรก็จะบางที่ไม่เสียเลย บางที่ก็คือครึ่งราคา ค่าเดินทางก็จะเป็นแบบของไทยเนี่ยก็คือค่ารถค่าโดยสารเนี่ยก็จะครึ่งราคานะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนนะครับ วันหยุดวันอะไรไปเที่ยวนะครับ ลูกหลานไม่ว่างก็ไปกันเองก็ได้นะครับ เอาที่พอไหวนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>